มีการกล่าวรายงานนะครับ โดยผู้อำนวยการสำนัก บริหารจัดการทรัพย
จังหวัดหนึ่งที่มี ทะเลยาวประมาณ 8-90 กิโล
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราไปตั้งตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวอุปกรณ์มันจะร้อนมากเลยนะครับเวลา
วาเทมิ สวาขาโตภะคะวะตา
ประสานงานนะคะ ให้กับเยาวชนค่ะ
ฝากนายกยอดดูด้วยนะนายกยอดดูด้วยนะ ฝากนายกยอดดูด้วยนะ พวกเราชัดนะหนึ่งสองสาม ไหลป่ะเนี่ยโอเค ไปลูกไป อายุยาวเหมือนเต่า เดินไปเดินไปเดินไป เดินไปเดินไป ลูกไปลูกลูกลูก เดินหน้าสิลูก
ถ่ายรูปไปด้วย จับด้วยสิก่อนกัน
พี่น้องประชาชนต้องเข้าใจเรื่องการที่จะดูแลทรัพยากรทางทะเลไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาซึ่งเป็นผลผลิตทางทะเลเนี่ยนะครับว่าเราจะดำเนินการยังไงที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆให้ถูกต้องเป็นไปตามกฎหมายและกฎหมายของกรมประมง ตลอดจนการ ดูแลต้นไม้ทรัพยากรชายทะเลชายฝั่งนะครับไม่บุกรุกการปลูกต้นไม้เพิ่มเติมนะครับไม่ ทำให้ ทรัพยากรทางทะเลเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เป็นที่อยู่อาศัยตลอดจนเป็นที่เจริญเติบโตของสัตว์ทะเลและสัตว์น้ำต่างๆทางชายฝั่งให้มากขึ้นเพื่อจะได้เป็นแนวทางของมนุษย์ต่อไปนะครับก็ฝากทาง ประชาคมแล้วก็ทางชุมชนช่วยกันดูแลแบบประชารัฐนะครับเพราะว่าถ้าจะให้อาศัยแต่เจ้าที่ของรัฐไม่ได้พี่น้องประชาชนต้องมีส่วนร่วมทางพ่อค้าประชาชนที่นี่ก็ต้องช่วยกัน